เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Infinite Dragon Ball History กันบ้างดีกว่านะครับผมรอบนี้ก็ มี mission ไหมเราเคลียร์แล้วก็เป็น mission ที่ผมว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผมนั่นก็คือการจัดตัวละครที่อยู่ใน cat เร่ง speed กับ All Out Struggle นะครับผมไปอยู่ในทีมซึ่ง ทีมที่ผมเตรียมมาก็มีเงื่อนไขตรงนั้นครบแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต้องการ cat อะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างเป็นในส่วนของโกคูเลยละกันนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างครบเครื่องก็คือมันสามารถนั้นได้จบคือ cat เนี้ยครับ cat พวกเร่งความเร็วนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นของ cat นี้นี่ All Out Struggle ตรงนี้cat นี้นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเรามองดูดีแล้วอะไอ้ cat พวกเนี้ยถ้าเราไล่ดูตัวละครในตาม cat อะมันจะส่วนมากอะมันจะอยู่ใน cat จักรวาลต้องรอดอยู่แล้วฉะนั้นอะใครที่มีตัวละครที่อยู่ใน cat จักรวาลต้องรอดแบบผมเนี่ยสังเกตดีว่าที่ผมเอามาเนี่ยคือตัวละคร gen เก่าเกือบหมดเลยนะคุณก็สามารถที่จะจัดไปได้เลยนะครับผมไม่ยากแล้วก็เพชรค่อนข้าง ดีระดับหนึ่งก็ไม่อยากที่จะให้พลาดกันนะครับผมเนาะจัดทีมง่ายๆเนาะพื้นฐานนะครับเลือกเนี่ยเลือก cat แล้วก็ติ๊กไปว่าเราจะเอาใครพิมพ์ไปเนาะไม่ได้ยากเลยนะครับผมมีแบบ เซิร์ฟ global อ่ะดีหมดนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลา ด่านไม่มีอะไรนะผมบอกเลยด่านไม่มีอะไร นะครับด่านง่ายมาก นะครับขอปิดแอนิเมชันเลยนะลุยไปยาวเลยจะได้แบบ run ทีเดียวจบไปเลยนะครับ ด่านแบบ easy ลุย ฮิโตะคือบอสตัวสุดท้ายครับเพราะว่ามันเป็นของ เนื้อเขาเรียกว่าอะไร รวมตัวจักรวาลที่6มา เรียบร้อย โกคูลุยไป เบจิต้ามา เห็นเบจิต้าแล้วยังสะเทือนใจไม่หายนะครับ แม่งย้อมแมวกู แต่ก็บอลเลเจนด์อย่างเท่ผมถามจริง โลคังเอาไปขายต่อแหละผมรับรอง ขายได้ตัวแบบนี้ เก็บไว้ขายต่อ อ๋อ มาดิ ยิ่งเห็นธรรมตาแล้วยิ่งสะเทือนใจครับแม่งยอมจะจับเลย โอเค ไปกันเนาะ <laughs> ไปกันเนาะ อุ้ยลิงไม่ดี ลิงไม่ดีลิงไม่ดีไม่เป็นไร มันตายอยู่แล้วครับเพราะดาบมันไม่ได้เก่งยังไงล่ะ โอ้โหปาเบคือตบยับเลย โอเคมาเลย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 นั่นแหละ ปาเบถึงอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวรอทีมจักรวาลที่6ผมก่อนนะผมกำลังคิดว่าจะรีวิวทีมจักรวาลที่6อยู่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะได้ทำแล้วล่ะ ถึงแม้เราจะเปิดไม่ได้ <laughs> ตัวที่เราต้องการนะครับ แต่มันก็ต้องผมว่ามันได้นะมันรีวิวได้ จากรีวิวมานานแล้วทีมนี้ หมั่นไส้อะต้องบอกว่ามีข้อหาหมั่นไส้นิดนึงเปิดไม่ได้ <laughs> กูเปิดไม่ได้เปิดไม่ออก อุตส่าห์แบบหมายแม่นปั้นมือเนาะ ID Japan นี่ผมบอกเลยว่าเป็น ID หลักที่แบบโอ้ยคาดหวังมากแล้วแบบ แม่อุตส่าห์เปิดฮิตโตะได้ แต่สองสาวไม่ได้ครับเลยเกิดการหมั่นไส้ขึ้นนิดนึง หมาเบไปคุณเกม โอ้โห21 ล้านแรงโคตร ต้องบอกว่าแรงโคตร <laughs> แรงกระจัด เฮ้ย โอ้โหถ้าขนาดนี้แล้วก็ซัดเลยแล้วกัน ซัดเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว มา โอ้โหไปเลยละกัน ขนาดนี้ เฮ้ยป่าเบมยิงเท่าไหร่วะ อยากรู้เหมือนกันเนาะอยู่ในกลางอาณาเขตของโกคูเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ไปดิอย่าไปกลัวครับไม่ตายหรอกตายก็เวอร์แล้ว ตายมันก็จะแบบ น่าเสียนิดนึงนะแต่มันจะเวอร์มันจะตายอะไรขนาดนั้น31 ล้านเพื่อนแรงโคตร แรงโคตร พลังแห่งดาวหลุง จบเลยปะป่าเบรับจบเลยปะ โอ้โหพลังแห่งดาวเพื่อนๆ เฮ้อ เพลงแบบดูแบบฮึกเหิมอะ โกคูยูไอ กลางอาณาเขตทีคือแบบฮึกเหิมจะจัด โอ้โหพี่ฮิโตะพี่เอางี้เลยใช่ไหม ได้เลย ผมพร้อม เอ้าแหม่เสียดาย เมื่อกี้ลืมดูครับแหมรีบเนี่ยมันรีบอ่ะ มันรีบเกินอ่ะ มันรีบไปหน่อยน่ะ อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ อย่างนี้ก็เสร็จดีครับ บอกว่าอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม easy easy คือค้างโอเค23เมล็ดครับผม23เมล็ด ก็เนี่ยครับผมเรียบร้อยไปแล้วเนาะ mission แล้วก็แน่นอนว่าไม่ได้ยากอย่างที่บอกเนาะเราจัดทีมแบบเนี้ยที่บอกเป็นจักรวาลต้องรอดอ่ะเป็นทีมเก่าก็ผ่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกเนาะผมมีในส่วนของแผนนะครับผม ให้ดูก่อนเลยว่า คือแบบ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้มันต้อง ไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องเอาแล้วจังหวะนี้ คือทีมจักรวาลที่6ของผมอย่างที่เราเห็นน่ะ เปิดได้ไง เปิดเซิร์ฟ global ได้ไง แต่เซิร์ฟ Japan ไม่ได้ไงประเด็นมันติดอยู่ตรงนี้ นะครับผมแต่เซิร์ฟเนี้ยมันด้วยความที่แบบจังหวะมันนรกหน่อยผมก็เลยเปิดไม่ได้ฮิโตะผมพยายามมันด้วยมันเปิดไม่ออกนะครับถ้าเกิดฮิโตะมามันจะออกมาเป็นทรงนี้เว้ย ภาพมันแบบ ภาพจำมันชัดเจนอ่ะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยคือภาพจำฮิโตะตัวนี้มันหายไป พอฮิโตะมันหายไปมันรู้สึกแบบอ่ะ แปลกๆแล้วคือมันก็ไม่สมบูรณ์ขึ้นมาทันทีเลยคือผมก็เลยจัดการ adapt <laughs> ทีมนี้อาจต้องมาครับทีมจักรวาลที่จะเรียกจักรวาลที่6ก็กระไรอยู่เพราะว่ามีหน้าอีโกคูผมมาด้วย นะครับผมแต่แบบนะฮะมันก็นำจักรวาลต้องรอดเนี่ยมันก็ได้แหละได้แหละนะคือทีมนี้แม่งถ้าฮิโตะมาเนี่ยคือสมบูรณ์แบบเลยนะครับอาจจะเอาตัวนี้ออกนะครับเพราะว่ามัน มันไม่ไหวแล้วอ่ะกลัวมากไอ้หัวนี่ผมอุตส่าห์ดีใจนะกูเปิดได้แบบเยอะมากแต่อีโตะไม่มานะไอ้ตัวนี้เก่งอยู่นะผมลองเอาไปแทงแล้วแทงได้ดีนะครับตัวอื่นมาค่อนข้างสมบูรณ์และไอ้นี่ก็เอามาพิ้วอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะพิ้วได้ขนาดไหนนะครับเจอบอสบล็อกหลบก็จบเลยจบเหมือนกันนะครับแต่แบบมันก็ยังดีอ่ะ นะครับผมน่าสนใจผมใช้คำว่าน่าสนใจทีมนี้นะครับเพราะฉะนั้น แม่พูดขนาดนี้พี่พูดขนาดนี้หมายความว่ากูต้องสักหนึ่งมันติไหมฮิโตะมาเลยมันจะได้รีวิวแบบ คือผมไม่อยากรีวิวจักรวาลที่6นะคือแบบ แหมไอ้ฮิโตะมันเก่งเหลือเกินผมชอบนะไอเนี่ย <laughs> ผมชอบดิเหมือนมีไอเทมผีอยู่ในตัว มาแล้วฮิโตะขอเถอะ ทีมกูจะได้ครบ มาเถอะมันติเดียวปิดคลิปสวยๆหน่อยจะได้รีวิวทีมให้มันครบๆหน่อยไปฮิโตะมา โอ้โห แตกสลายเพื่อน เฮ้ย จะต้องแตก เอาว่ะ thank you แล้วกันบอล เฮ้ยลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นเงื่อน เฮ้ยได้ลุ้น มาดิ ได้ลุ้นปะวะตกแตกเนี่ยกูไม่ได้ลุ้นอ่ะ เฮ้ย ขอลองขอลองรอบ ของมันต้องมีเพื่อนไม่ เฮ้ย โต๊ะ อะไรดู อยากได้ทีมฟูๆว่าทีมตรงนี้ไอ้ไม้กูได้ไหม ขอไอ้ ตีท้ายแล้วนะเกินงบไปเยอะเลยมึง โอ้โห โกเทนทั้งไปไหนลูก ทั้งไปไหนลูกพ่อ แตกสลายเลยเพื่อนโอ้พอโอเค คนมันจะไม่ได้เนาะทำไงมันก็ไม่ได้ครับ โอ้เปลืองเพชรแท้ว่ะ เศร้าเลยเพื่อน โอ้โห คนมันจะไม่ได้จริงดวงหมดครับโอเคคงไม่เปิดแล้ว ประมาณนี้เนี่ยผมจะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม